ถ้าหากว่า เราเป็นคนที่ขี้โมโหขี้หงุดหงิดเนี่ยหรือว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีการใดบ้างครับหลวงตา
โอ้โหยากนะทุก
ครับ
สวดมนต์อย่างเดียวนะฮะ อย่างอื่นทำไม่ได้หรอกนะ
สวดมนต์แล้วแก้ไขอารมณ์ได้
ก็อยู่อย่างเก่าไง สวดไปเรื่อยๆให้มันอยู่อย่างเก่าอย่าให้มันเพิ่มดิ
ครับ
ถ้ามันเพิ่มก็ชินอ่ะ คนที่ฝึกไม่ได้อารมณ์ยัง ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะดีก็คือคนที่ไม่ห่าง เขาให้สวดมนต์กินเอาสวดมนต์เอาไม่สวด
ครับ
มันก็เลย รับมา
อืม
ตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียงมันก็เลยเพิ่ม
ครับ อืม
คือถ้าสวดมนต์เนี่ยมันจะไม่เพิ่มอ่ะทุก มันจะหยุดเลยอ่ะ อยู่อย่างเดิมอ่ะ ขอให้เหมือนเดิมอะไรเนี่ย
ครับ
ถ้าอยากให้เปลี่ยนภพชาตินะเปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่างนะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
อ่า
เปลี่ยนจากลำบาก มาสบายๆนี่แหละเนี่ยคือสวดมนต์นี่แหละ
ครับ คือสวดมนต์สามารถเปลี่ยนคลื่นข้างในและอารมณ์มันก็จะสามารถดีขึ้น
สามารถรวยได้ทุก
รวยได้
รวย รวยแบบรวยจริงๆเลยอ่ะ
ครับ
มีมีคนเชื่อไหมนั่งอยู่เนี่ย ไม่จริงถ้าเชื่อนะสวดมาตั้งหลายปีรวยแล้วล่ะ แสดงไม่เชื่อ
หอน
หลวงตาไปฝึกกับหลวงปู่แล้วบอกเองอยู่กับพระเนี่ย
ครับ
ถ้าเองหนี ไม่หนีไปไหนเนี่ยอยู่กับอยู่กับท่านอยู่กับพระอยู่กับเนี่ยอยู่กับบริเวณแถวนี้อยู่กับพรหมวิหารเนี่ย ใช้เวลาไม่นานเองก็จะรวยแล้ว
อืม
เองก็จะ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ช่วยเหลือ
ครับ
สรรพสัตว์หรือวิญญาณหรือมนุษย์ได้
อืม
ได้ระดับหนึ่งอ่ะ
ครับ ที่ว่าถ้าเราสวดไปแล้วเรื่อยๆแล้วเราเข้าไปอยู่ในคลื่นได้เนี่ยคือหลวงปู่ไม่ให้เราลำบากแน่นอนนะฮะ
โอ้โหผู้มีประโยชน์ลำบากได้ยังไง
ครับ อืม
พื้นฐานคือการสวดมนต์นะ
ครับ
ทำไมหลวงตาถึงเน้นเรื่องพวกนี้มาก เพราะอยากให้ อนาคต ไกลๆหน่อยไม่ใช่ใกล้ๆไม่ใช่ชาติเดียว
อนาคต ครับ
มองชาติเดียวเนี่ยมันเด็กๆนะทุก
อ๋อ
เขามองข้ามช็อตไปนู่นน่ะ
ครับ
ข้ามช็อตหลายภพชาติ ถ้ามองชาติเดียวแสดงว่าไม่เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะฮะ
อืม
ไม่เข้าใจ
เราจะมองยังไงให้เรา มองเห็นไปไกลหลายชาติจากสิ่งที่เราทำเนี่ย
โอ้ตายแน่นอนไง
ครับ
ตายทุกวันไม่เห็นนะ เกิดทุกวันนะแล้วเราจะอยู่แล้ว แล้วอยู่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ก็ต้องตายมันก็ต้องเตรียมตัวตายไง
ครับ
มีใครเขาอยู่โลกนะ
อืม
ต่อให้มันใหญ่ขนาดไหนอะ
ครับ
ต่อให้มันรวยขนาดไหนอะ ต่อให้มันยากดีมีจนขนาดไหน มันจะไปพ้นเหลือตายอะ
ครับ
ตายแล้วมันเอาอะไรไป
อืมความรู้สึก
โอ้รู้สึกอย่างเดียว
ครับ
รู้สึกดีก็โอเคสาธุด้วยนะ
อืม
ถ้ารู้สึกไม่ดีก็ตกใครตกมันนะ ตกภูมิแน่นอน จะไปเอาอะไร มากมายเลย มนุษย์มีอาหารมีที่อยู่อาศัยอยู่เนี่ย มีเครื่องนุ่งห่มเนี่ยก็เดี๋ยวก็ตายแล้วอยู่สักกี่วันนะ
อืมครับ
ทุกคนอยู่สักกี่วันเนี่ยวันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย โห ตายแน่นอนนะ ถ้าคิดได้เนี่ย ก็คือคิดได้อะ
ครับ
ถ้าคิดไม่ได้ก็คือคิดไม่ได้อะ ไม่ลืม มัวแต่ไปเล่นนู่นเล่นนี่เลยลืมไปเออลืมคิงแล้วนะ พอป่วยมาตายหากูจะตายแล้วดีกว่าไม่ทันอีกแล้ว ไอ้ตายไม่ไม่เท่าไหร่แล้วตายแน่นอนแต่ป่วยนี่สิ
ครับ
โอ้ยโคตรลำบากเลยฮะ ธาตุมันบีบ จะอยู่ไหนก็ลำบาก เพราะธาตุมันบีบ
ครับเพราะอืมกายมันเป็นทุกข์แล้วใช่ไหมฮะใจมันทุกข์ตามกาย
มันไม่มีสุข ถูก อ้าวเพราะกายมันบีบจิตเนี่ย
ครับ
กายเรามันบีบจิตเรา
อื ม
ป่วย มันก็เลยเป็นทุกข์ถามว่าอยากได้อะไรไหม
อยากหายอย่างเดียว
ก็เหมือนนั่นน่ะ คุณจะเอาเท่าไหร่นะ
ครับ
ทำให้ผมหายเห็นไหม จะเอาเท่าไหร่ให้หมดอ่ะ
ครับ แล้วถ้าหากโรคที่เขาว่ามันมาจากกรรมที่เราเคยทำไว้ในอดีตชาติอย่างนี้แหละ มันมาในรูปแบบไหน
สารพัดกรรมมาทุก
ครับ
พูดไม่ได้หรอกเนาะอธิบายไม่ถูกหรอกเรื่องนี้
อืม
จากจากปานาทินากาเมมุสาสุรานั่นแหละ
ครับ นำมาซึ่งโรคภัยที่ทำให้เราเจ็บป่วยเป็นทุกข์เพราะเราเคยทำให้เขาเป็นทุกข์เนี่ย
ใช่ โดยเฉพาะปานา
ครับ
อทินนาพวกเนี้ย มุสาพวกเนี้ย
อืม ก็คือศีลพื้นฐานคือศีลห้า
ใช่
ฮะ
แค่ด่าก็เนี่ยก็เข้าตัวแล้วล่ะถูก
แค่ด่าว่าพูดไม่ดี
ถูก
ให้คนอื่น
เข้าตัว
ฮะ
ไม่ได้ไปไหน เพราะบางทีเขากำลังสวดมนต์ไปด่าเขาเนี่ยกลับมา หงายท้องนะฮะ
ครับ
เหมือนหลวงตาให้ชาวบ้านสมัยก่อนกำพระลุงที่หลวงตาสร้างอ่ะ
อืม
แกกำปั๊บ แกก็เอาจิตแก จะจะทดทดสอบทดลองอ่ะ
ครับ
มันเป็นรูปหลวงพ่อไงแกหงายท้องเลยรู้อ่ะ พลังงานมันเยอะกว่าที่แก
โอ้
พุ่งเข้าไปไง
พลังงานมาจากไหนฮะ
มาจากสื่อ เพราะรูปลักษณ์ท่านมันเป็นสื่อของบารมีท่านไง
ครับ
พอแก
อืม
กำไปในสื่อมันก็ เข้ามานะ ทั่วสารทิศในโลกนะมาที่รูปลักษณ์ท่านไง
ครับ
ใช่ไหมมันก็กระดอนออกไป ก็เหมือนกรรมมันนะตุ เราไปว่าเขาเขากำลังสวดจักรพรรดิจักรพรรดิมันมาเต็มแผ่นดินเนี่ยมาที่เราอ่ะ
ครับ
มันจะกระดอนไหม
ก็
โอ้โหน่ากลัวมากเลย
สะท้อนกลับไป ครับ
เพราะฉะนั้นหลวงพ่อท่านบอกเองจะไปว่าใครนะ โดยเฉพาะคนเขาสวดมนต์เนี่ย
อ๋อ
ภาวนาในยานะท่านบอก
ครับ
แล้วมันคลื่นที่เอง เองออกไปเนี่ยมันคลื่นที่ไม่ดี
อืม
ถ้ามันกลับมาเนี่ย มันมันเป็นหลายเท่า
อืม
หลายเท่าเพราะกรรมที่เองมีอยู่มันมันก็ มาด้วยไง
ครับ ทางที่ดีก็อย่าไป พูดถึงใครในสิ่งที่ไม่ดี
ถูกเขาจะดีไม่ดีเรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรา
ครับ
ทรงอารมณ์ไม่ดีคลื่นที่ดีมันก็ผ่านเราตลอด
ครับ
คลื่นคลื่นพระผ่านตลอดตลอดเนี่ยสักสิบยี่สิบสามสิบปีเนี่ยมันก็ใช้ประโยชน์ได้แล้วทุก
ครับ
เนี่ยสวดมนต์เนี่ยนะโมพุทธายะเนี่ยสวดทุกครั้งสายใยไม่มีทุกครั้ง
อืม
สักอาทิตย์หนึ่งมีสายใยไหม
ครับ
เอามันประโยชน์ได้ไหมล่ะ ไอ้ที่มันไม่เอามาไม่ได้คือตัดประโยชน์ของตัวเองคือคลื่นไม่ดีอ่ะเนี่ย
ตัดประโยชน์ของตัวเอง
ใช่ ทั้งที่ที่ได้ประโยชน์ในการบริกรรมเนี่ย
ครับ
ในการสวดเนี่ยเอามาเป็นประโยชน์เนี่ย มันก็เลยเขาเรียกว่ากรรมตัดรอนคลื่นตัดรอน
อืมไม่ตัดโดยใครตัดโดยอารมณ์ตัวเอง
ตัวเองเนี่ย
ครับ
ผิดผิดไปตัวมึงสองตัวมึงอะไรประมาณนั้นนะ
อืม ครับ
เอาก็ ตัดเองไง
ที่ว่าเราเรา หนีกรรมไม่ได้หรือเราล้างกรรมไม่ได้แต่กรรมมันสามารถหนักเป็นเบาได้จากสิ่งที่เราทำ
เราลืมมันได้นะถูก
ลืมกรรมนั้นไปได้เลย
ถูกนะ ถ้าเราไม่ลืมมันเข้ามานะถ้าเรานึกมันมามันสายใยอะ
นึกอะไรมันมา
มาถ้ามีอะ
ครับ
แค่เราไปโน่นมานี่เราเห็นคนที่เขาทำงานเนี่ยแหละเราเคยบันทึกไว้แล้วเคยทำไว้เนี่ย โอ้เรามองเป็นช็อตๆเลย
มองออก
เพราะเราเคยบันทึกไว้แล้วอ่ะ
ครับ อืม
อดีตมันมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
จากรูปรสกลิ่นเสียงไง และปัจจุบันเนี่ย
โอ้
มันก็คืออนาคตไง
ครับ
มันไม่ใช่ซับซ้อนที่ไหนศาสนาพุทธเนี่ย
อืม
อย่าไปทำเรื่องง่ายๆให้มันยาก ใช่ไหมตัวว่าไหม
ครับ
ในพระไตรปิฎกนั้นก็เขียนอยู่แล้วนะสุดท้ายอ่ะ ละชั่วประพฤติดี ทำจิตให้ผ่องใสอ่ะ ทำจิตให้ขาว จบแล้ว
ครับ ละชั่วประพฤติดี
ใช่
ทำจิตให้ผ่องใส
ใช่มันทำยากหน่อยอ่ะ เพราะวัตถุมันเจริญ
ครับ
เอาแค่ไม่ว่าใครนี่ก็ยากแล้วยุคนี้
มันเห็นแล้วก็อดไม่ได้กันนะ
โอ้ไม่ว่าทางปากก็ว่าทางใจแหละ
ครับ
ถ้าคนสวดมนต์เนี่ยเขาไม่ว่าใคร
อืม
เขามัวแต่สวดอยู่ ไม่มีโอกาสได้ว่าหรอก
ครับ
นึกก็ไม่ได้ อย่าว่าจะกายกรรมวจีกรรมเลยอ่ะแต่มานั่งสวดมนต์คนเดียวเนี่ย มีโอกาสได้ว่าใครไหม
อืม
ความดีมาไหม
ครับ
เอามาเป็นประโยชน์ได้ไหม
ครับ
โอ้อยากรวยไม่ยากหรอก แต่ไม่เข้าใจท่านเอง
อืม
โอ้จักรพรรดิชนที่ไหนสุ
ครับ
แสดงว่าสวดไม่เข้าที่
ฮะได้เป็น
สวดไม่เข้าถึง
ครับ
ทีทีร้องเพลงก็ไม่เข้าถึงเลยล่ะ
<laughs> เพลินเลยใช่ไหมเมื่อกี้
พอเพลงเศร้ากูก็น้ำตาไหลแล้วล่ะ
อ่า
พอเพลงสนุกกูก็เต้นแล้วล่ะ
ครับ
สวดมนต์โอ้พุทธายะเมื่อไหร่จะเข้าถ้าเข้าไปคุณก็มีประโยชน์เมื่อนั้นน่ะ เอามาเป็นประโยชน์เมื่อนั้นน่ะ
ครับอืม
แล้วก็ต้องทนไงโอ้ยหลวงตาทนตั้งแต่เจอหลวงพ่อครั้งแรกอ่ะเพราะท่านบอกเองไม่ทนไม่ได้นะเว้ย เพราะเองปาณาติบาตเยอะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงวะยังไม่ได้เคยเข้าวัดมาก่อนเนี่ยเจอท่านนะ เข้าเหมือนกันเข้าวัดไปกิน ไป กินข้าวต้มไปอะไรกับหลวงพี่ก็ไม่ได้เข้าไปสวดมนต์ที่ไหน ท่านบอกจะห่างจากข้าไม่ห่างจาก พระอย่าห่างจากไทยสมณคมไม่ให้ห่าง อย่าไปทางโลกนานให้กลับมามันจะได้เกิดความเคยชิน
ครับ
ถ้าเองกลับมาไวๆเนี่ย เองจะ เข้าใจเรื่องราวชีวิตของเองเนี่ย
อืม
มันจะมี ความรู้พิเศษ
ครับ
มันไม่รู้เรื่องราว ที่เกี่ยวข้องกับเราไม่ใช่รู้ใครหรอก เรื่องของเราเนี่ย วันนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมมีความรู้สึกยังไงพวกนี้
<laughs>
ถ้าเรามีความรู้สึกได้เนี่ยถามว่ารู้จะขี้เกียจไหม
ก็ไม่นะฮะ
ไม่หรอกมันก็ต้องเปิดจิตไว้เพื่อต้องการรับเรื่องราวของเรา
มันคล้ายๆกับลางสังหรณ์เลยนะหลวงตาพอเวลาเรารู้สึกถึงเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ยอีกวันสองวันมันก็จะเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมานะ
เหมือนกัน เหมือนกัน มนุษย์ทุกคนนะมีทุกคนนะลางสังหรณ์ ถ้าอารมณ์ดีๆ
ครับ
สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรากับญาติเราเนี่ย
อืม
มีทุกคนน่ะแต่ไม่ได้อนุรักษ์ไว้ เขาไปติดวัตถุลางสังหรณ์พวกนี้ก็หายไปแล้ว
ครับ
เวลาเขาชวนไปไหนก็ มันเห็นภาพแล้วไง
อ่า
เห็นภาพไปก่อนนะมันไม่มีเบรกมันก็เลยไม่รู้ว่าไปแล้วมีปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยไม่รู้
ครับ โอ้ อย่างการที่เราพูดว่าคนอื่นที่หลวงตาบอกเนี่ยการว่าคนอื่นจริงๆแล้วมันเหมือนเราว่าตัวเองเพราะสิ่งที่ไม่ดีมันออกจากปากเรา
ถูก ถูกมันก็เข้าตัวเรา เข้าหูแล้วเข้าจิต
เรายิ่งพูดบ่อยๆพูดเรื่องไม่ดีบ่อยๆมันมันเลยชินกับการพูดเรื่องไม่ดี
บ้าฮะ บ้าฮะ
ใช่ไหมฮะ
เริ่มเบลอแล้วเริ่มบ้าแล้วไป
เห็นอะไรมันจะไม่ดีไปหมดเลยฮะ
เริ่มดิ้นอยู่ในเป็นที่แล้วเริ่มร้อนลำดับแรก
ร้อนนะฮะ
ใช่มีความกังวลมีความร้อนมี มีความทุกข์อะ
อืม
ถ้าไม่หยุดนะ
ครับ
หาความสงบไม่ได้หรอกนะ คนสงบก็คือคนที่อยู่กับพระอยู่กับตัวเอง
ครับ
จะไม่ว่าใคร
โอ้
ยิ่ง แผ่เมตตา
ครับ
พรหมวิหารในสายหลวงพ่อเนี่ยยิ่งเบาหนักเข้าไปอีก ยิ่งมีเซนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะ
เพราะทุกคนก็อยากได้ความสงบอยากหาความสงบแต่เราก็พาตัวเองไปสู่ความไม่สงบคือความวุ่นวายตลอดเนี่ย
ใช่ ใช่
นู่นนี่นั่นแล้วก็บอกอยากสงบ
มันเกิดความเคยชินในอดีตเนี่ย
ความเคยชิน
ใช่ เคยชินที่ตัวเอง ติดมา คนที่อารมณ์ขุ่นขุ่นอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์โกรธง่ายอารมณ์ฉุนเฉียวพวกเนี้ย
ครับ
มันไม่ใช่บันทึก น้อยๆนะตุบางคนบันทึกหลายปีนะ
อืม
โดยสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่นั่นแหละทำให้เขาหงุดหงิดเรื่อยๆมันก็จะเกิดความเคยชิน
ครับ โอ้
หลวงปู่หลวงพ่อท่านบอกให้ออกมาจากอารมณ์นั้น
ครับ
อย่าไปอยู่ ที่ไหนมันมีความเดือดร้อนที่มันความยุ่งยากให้หนีมาออกมา
โอ้
ถ้าแก้ไม่ได้ก็ให้หนีออกมามัน แก้ไขลำบากในอนาคต
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ครับอืม
มันจะสะสม มันจะเกิดความเกลียดชังเกิดความโกรธ มันจะเกิดไปเรื่อยๆเกิดความอาฆาต
อืม ครับ
เกิดพยาบาทไปเรื่อยๆมันยาวนะ สายใยแห่งกรรมมันยาวไป เพราะโดนทุกวันนะ
ครับ
โดนทุกครั้ง
ถ้ากำลังใจเรายังไม่พอก็ถอยออกมาก่อน
หนีมาโลกนี้ไม่ใช่แคบๆหรอกอยู่ที่ไหนก็ได้
จากอืม ครับ <laughs>
อยู่สาขานี้ไม่ได้ก็ไปอยู่สาขาไหนก็ได้มีตั้งเยอะ
อ๋อ
สามสี่สิบสาขา
ครับ
ใช่ไหม
อืม
คือเตรียมตัวตายว่าเถอะหยิบขี้อะไรมากเลย ถ้าคนอารมณ์ดีเนี่ยคลื่นที่ดีมันจะเข้า มันจะลำบากเป็นไปไม่ได้หรอกตุ๊ เชื่อสิ
ครับ
คนคิดดีทำดีพูดดีหรือสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่มีใครดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันใช้เวลาหน่อยแค่นั้นเอง
อืม ครับ เพราะข้างในจริงๆแล้วเราหลอกใครไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
มันจะออกมาจากผลลัพธ์เองนะครับ
คนเขารู้เขาเห็นเขาก็มีความรู้สึกแล้ว
ครับ
ตาเขาเห็นรูปจิตเขาจะสัมผัสนามธรรมแล้ว ความรู้สึกทีนี้ถ้าอยู่กับพระอยู่บริกรรมอยู่เนี่ย
อืม ครับ
คลื่นของพระที่มาที่เราเนี่ยเต็มแผ่นดินเนี่ยมันก็ไปที่คนมองอ่ะนะ เขามีความสุขไหมล่ะ แค่นี้ยังไม่เข้าใจนะให้การให้ความสุขของมนุษย์และสัตว์ และวิญญาณนี่คือการให้นะตุ
ครับ
เราไม่ได้เอาที่ไหนมาให้นะ
อืม
เอาในโลกนี่นะมาให้
ครับ
เอาตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้าน่ะผ่านเราให้เขา ให้โดยที่ไม่รู้สึกตัวด้วยนะ
ให้
เพราะเขาขอเอง
โอ้
เขาเห็นเขามีความสุขเอง ยิ่งวิญญาณที่มีความทุกข์เนี่ยเขาน้อมเนี่ยเขาได้แมว
ครับ
เขาจะช่วยเราไหม
เหมือนทั้งคนเห็นหลวงตาวิญญาณเห็นหลวงตา เขาก็เห็นบุญเห็นแสงสว่าง
ใช่
เขาถึงมีความสุข
เขาก็น้อม น้อมมาเอาความสว่างไม่ใช่เอาน้อมหลวงตาไปนะไม่ใช่
<laughs>
เอาความสว่างที่หลวงตาเอามาเนี่ย
ครับ
คือบริกรรมมาตลอดหลาย
อืม
ตั้งแต่อายุ สามสิบยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ย
ครับ
มันก็ผ่านตลอด
ครับ
โคตรง่ายเลย
โอ้โห
ทำไมไม่ หลวงปู่ถึงให้เรากินน้ำสวดมนต์อ่ะ
ครับ
ก็ให้เราบันทึกนะ
บันทึก
บันทึกพุทธมนต์อ่ะสายใยของพุทธมนต์เข้ามาตลอดนะ เข้าออกตลอดเข้าออกตลอดเลย
อื
ออกไปไหนอ่ะวิญญาณ
ม
มีชิต มีทั่วไปวิญญาณนะไปที่ไหนก็มีวิญญาณ
อย่างน้อยทุกครั้งที่เรามาสวดมนต์เหมือนเราได้เปลี่ยนคลื่นใจเราทุกครั้งนะ
ถูกต้องเลยแล้วธรรมะมันอยู่ที่คลื่นตรงนั้นแหละ
ที่เราสวดที่เราภาวนาเพลินบ้างไม่เพลินบ้างก็ยังดี
ใช่ ใช่ มันมีโลกธรรมอยู่ในนั่นนะ
ครับ อืม
มันมีศีลสมาธิปัญญาอยู่ในนั่นเสร็จเลยฮะ
ในคำภาวนา
โอ้ลูกเล่นเยอะนะถ้าคนสวดไปนานๆเข้าพออายุมากเลย มันเป็น ไม่อธิบายไม่ถูกแล้ว
ต้องลอง
ทำไปเถอะถ้าไม่ขี้เกียจ
สวดไปเรื่อยๆฮะอืม
ถ้าขี้เกียจก็ช่วยอะไรไม่ได้ฮะ
ครับ
เพราะเราเน้นเรื่องการสวดมนต์อยู่แล้ว น่าเสียดายคนที่เขาฝึกมานานนานเนี่ยโอ้ บางคนชอบว่าคนนู้นคนนี้ชอบไปเผือก ชอบไปยุ่งเขาเขา พวกนี้ธุรกิจเจ๊งฮะ
อ๋อ
เจ๊งอ่ะ ค่อยๆเจ๊งฮะ
ครับ
เขาไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้มีความเมตตานะ
ครับ
ใช่ไหม เอาเข้าตัวไง
อืม
ไปเผื่อคนโน้นไปเผื่อคนนี้โน่นนั่นน่ะ
ครับ
ไม่ระวังตัวเอง
คือธรรมะหรือคนปฏิบัติต้องย้อนกลับมาดูตัวเอง
ถูกฮะ
ดูคนอื่นก็ได้แต่แค่ย้อนกลับมามองตัวเองด้วย
ถูกฮะ ถูกฮะฝึกแล้วมันต้องมีคลื่นเข้ามา
อืม
ช่วยตัวเองได้ไง ช่วยธุรกิจช่วยงานช่วยหลานช่วยลูกช่วยอะไรได้หมดเลยอ่ะ อันนี้ทำร้ายตัวเอง ไม่ได้ช่วยเลย
เพราะการมองคนอื่นเราสามารถมองให้เป็นปัญญาได้
ถูก
พิจารณาจากสิ่งที่เขาเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ไปแทรกแซง
ถูก ถูก ถูก
อืม
เราแก้ไขมันไขใครไม่ได้เราในโลกเนี่ย
ครับ
แก้ไขตัวเอง
อ่า
อยากให้ตัวเองมีประโยชน์ไหมล่ะ อยากให้ตัวเองเป็นใหญ่ในอนาคตไหมล่ะ
ครับ
นั่นศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยนะสวดมนต์ไปแผ่เมตตาโดยเฉพาะแผ่ พรหมวิหารนี่เป็นหลักเลยนะ
พรหม
จริงๆแล้ว
พรหมวิหารคือหลักสำคัญของการฝึก
พรหมปัญโญ
ในศาสตร์พรหมปัญโญ
ถูก เพราะ หลวงปู่ท่านเป็นพุทธพรหมปัญโญ
ครับ
พรหมปัญโญ ผู้มีปัญญาเยี่ยงพรหม หลวงพ่อท่านไม่เคยว่าใคร
อืม ครับ
จริงๆหลวงตาอยู่กับท่านมาสิบกว่าปี
โอ้
ท่านก็ยังบอกหลวงพ่อหลวงตาเลยเองห้ามว่าใคร
ครับ
ทำไมจำเป็นนะ <laughs> ทนเอาหน่อยเขาว่าก็ทนเอาหน่อยหน่อย ช่างเขาเถอะ
อดทนโดนกระทำก็ต้องอดทนงี้แหละฮะ
ถูก
ห้ามโต้ตอบเลย
อืมอย่าไป หนี ถ้าทนไม่ได้ก็หนีมัน
หนีก่อน อ๋อ
อย่าไปอยู่ใกล้ๆมัน
อืมเราต้องเมตตาขนาดไหนฮะหลวงตา
เมตตาตัวเองให้หนัก
เมตตาตัวเองให้หนัก
ใช่ถ้าเมตตาตัวเองเราจะอารมณ์เสียไหม
โอ้โห
เราก็ถูกเรา นี่คือเมตตา พรหมวิหาร ที่กระจายมากที่สุด
ครับ
ลองตูเมตตาตัวเองเนี่ย แผ่ให้ตัวเองบ่อยๆเนี่ยอารมณ์เสียลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
เราทุกก็แผ่ไปสวดไปพิจารณาไป อายุยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเข้าไปเนี่ยโอ้ ตูจะสร้างอะไรอ่ะ
ครับ
ตูอยากรวยนะตูคิดออกนะ
ครับ
แผ่นดินนี้เงินไม่ใช่ของใครสมบัติไม่ใช่ของใครนะทุก
อืม
คนที่ฉลาดเท่านั้น คือคนที่จะได้
ครับ
คนที่ฉลาดมากก็ได้มาก
ครับ
ฉลาดน้อยก็ได้น้อยนะ
อืม
ไม่ฉลาดเลยก็ไปขอคนอื่นเขานะ ประมาณนั้นแหละ
เพราะจริงแล้วเมตตาเนี่ยหลวงตามันคือความเข้าใจ
ถูก
เข้าใจเขาเข้าใจเราเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถูก ถูก
คือที่หลวงตาบอกคือเข้าใจตามความเป็นจริงเราก็จะไม่ทุกข์
ใช่ เข้าใจเราเนี่ยแหละ
ครับ
ไปไงเราก็ไม่ทุกข์หรอก
อืม
ต่อให้เมียหนีก็ไม่ทุกข์
ครับ
เพราะเรามีเมตตาอยู่แล้ว
ครับ
ไปได้กับไปเถอะ
มันเป็นความสุขเขาเขาอยากไปเราก็ต้องปล่อยเขาไป
ใช่ ถ้าฉันอยากได้ฉันก็มีใหม่ได้ไง
ครับ
ก็จบแล้วไง
คือเข้าใจตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
ถูกต้อง
อืม
เราบังคับให้มันอยู่ได้ไหม
เราก็ไม่ได้
คุณคุณต้องอยู่กับฉันนะเนี่ย
อันนี้คือเราทุกข์
แต่กูไม่อยู่อ่ะ
เพราะเราฝืนความเป็นจริง
ถูกต้อง
ครับเราไม่ปล่อยคนจะไปมันลังไม่ได้
ถูก ถูกจะไปไหนก็ไปอ่ะอย่าอย่าลืมสตังค์กันแล้วกัน
ฮะ ฮะอ่า
ก็จบแล้วไง
เหมือนคนจะเกลียดเราเราก็ห้ามไม่ได้บอกอย่าอย่าเกลียดฉันก็ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ฮะ
เพราะเขาก็มีเหตุผลของเขา
ถูก
อ๋อ
พอมึงไปทำโน่นทำนี่ทำนั่นอะไรบลาก็มึงก็มึงก็ว่าไปเราทำไม่ทำไม่รู้
ใช่ฮะ
ประมาณนั่นแหละ
อืม
คือพวกเสือกอะ พวกเสือกหรือพวกเปลือกนี้ทำเยอะ
อืม
รู้ไปหมดแล้วเรื่องของหลวงตาเนี่ย แต่ไม่รู้จักตัวเอง
ครับ
เออธุรกิจเริ่มเจ๊งแล้วน่ะ ถ้าไม่หยุดน่ะเจ๊งนั่นน่ะ
อ๋อ
ทำไว้คุณจงเจ๊ง คุณยุ่งกับฉัน
อ๋อ อ๋อ จะได้หยุดใช่ไหมฮะแล้วกลับมาดูตัวเอง
ไม่หยุดไม่หยุดมึงมึงไม่อยู่กับเรื่องของมึงแหละ มึงอยากเจ๊งกับเรื่องของมึงอ่ะ
อ๋อ
เออ